เพราะการเมือง การเมืองคือการแย่งชิงประชาชนมาเป็นพรรคเป็นพวก แล้วก็การแสวงหา อำนาจเพื่อมาปกครองคน ถ้าเราได้รับการเมืองที่ดี มีคุณธรรม เพื่อประโยชน์ของประชาชนแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ประเทศชาติของเราบ้านเมืองของเราเกิดการพัฒนา แต่เป้าหมายของพรรคการเมืองของนักการเมืองบางส่วนเนี่ยคือเป้าหมายเพื่อตัวเอง ไม่ได้ทำเพื่อชาติ จิตสำนึกของการรักชาติไม่มี ประธานโทษ พูดตรงๆบางคนเป็นนักเลงหัวไม้มีเงินมีทอง แล้วใช้กิจกรรมตัวนี้มาฟอกตัวเองไปสู่อำนาจ แล้วก็เอาข้าราชการเป็นลูกน้อง ชี้ผิดชี้ถูกให้ทำสิ่งที่ตัวเองต้องการ มันถึงทำให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ ผมเข้ามาอยู่อุดรปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ตั้งแต่สมัยหนองประจักษ์ยังเป็นที่อาบน้ำของสำล้อ แถวแถวบ้านเหล่ายังเป็นป่าไผ่อยู่ ผมมาจากร้อยเอ็ด ผมใช้อาชีพของความเป็นครูในสร้างเนื้อสร้างตัวมา เป็นผู้แทนข้าราชการครูมา ยี่สิบสอง ปี มีหน้าที่ในการ แต่งตั้งโยกย้ายครูบาอาจารย์ แต่งตั้งผู้บริหารโยกย้ายผู้บริหาร ประเมินผลงานทางวิชาการครู สิ่งที่ผมทำตลอดชีวิตของ ยี่สิบสอง ปี คือผมไม่โกงไม่กิน ผมอยู่โรงเรียนบ้านมาแข้งสิบปีเต็มต่อจากพี่วัฒนา สิ่งที่ผมทำก็คือหนึ่งการรับเด็กเข้าเรียนผมจะไม่เอาเงินบริจาคโดยเด็ดขาด แม้แต่บาทเดียวผมก็ไม่เอา ลูกทุกคนต้องได้เรียนที่โรงเรียนดีๆเนี่ยเท่าเทียมกัน ผมเห็นอุดรพิษทีละเจ็ดหมื่นแปดหมื่น ผมว่านี่มันไม่ใช่มันไม่ใช่การศึกษาเพื่อประชาชน ลูกคนรวยเท่านั้นถึงจะได้เรียนที่โรงเรียนดีๆ เขาบอกผมเปิด English Program ที่โรงเรียนบ้านหมักแข้งว่าผมไม่เปิดเพราะ English Program ต้องจ่าย สามหมื่นห้าพัน ผมบอกว่าที่นี่มีเครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องลูกคนจนก็ต้องเรียนเท่าเทียมกัน ถ้ารับได้ผมจะรับด้วยความมีเหตุมีผล ผมอยากสร้างสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในอุดรเกิดขึ้นในประเทศไทย ผมไม่อยากให้แบ่งชนชั้น ให้คนที่เขาคิดเอาความเป็นชนชั้นเนี่ยมาอย่าง แบ่งแยกคน ต้องได้รับการบริการที่ดีจากรัฐ จากเทศบาลอย่างเท่าเทียมกัน เมื่อใดถ้ารับถ้ารัฐคนมีอำนาจเนี่ย รับใช้ประชาชน เมื่อนั้นความสามัคคีจะเกิด เดี๋ยวนี้ชนชั้นมันเกิดขึ้นเยอะเลย นะสิ่งใดก็ตามที่ผู้มีอำนาจทำเพื่อประชาชน ให้เกิดความสมดุลให้เกิดความเท่าเทียมกันเนี่ยความแตกแยกจะไม่เกิด สิ่งที่แก้ได้คือการศึกษา การศึกษา การศึกษาเนี่ยต้องสร้างคนดีมีคุณธรรม ต้องสร้างการศึกษาเพื่อจะไปทำงาน ให้มีรายได้ เมื่อมีรายได้ดีคุณภาพชีวิตก็จะดี รู้จักใช้จ่ายรู้จักออมรู้จักลดหนี้ปลดหนี้แล้วชีวิตก็จะมีความสุข คนเราถ้ามีความสุขเนี่ยประเทศชาติก็มีความสุขได้ เพราะชาติมันประกอบด้วยหนึ่ง ที่ดิน พื้นดิน สองคนสามกฎหมายสามผู้นำ เดี๋ยวนี้เราได้ผู้นำที่ดีไหม การเมืองที่ดีต้องรับใช้ประชาชน ต้องพูดเรื่องจริง ต้องไม่แบ่งแยกประชาชน ขอติงท่านนายกเทศมนตรีหน่อยนิดหนึ่งนะบางสิ่งบางอย่างอยากให้อุดรพัฒนาขึ้น แต่ผมขับรถไปผมเสียค่าจอดรถห้าบาท สิ่งเหล่านี้มันทำให้เกิดความรำคาญ ไม่เก็บก็ได้นี่ เพราะพื้นดินไทยของเป็นของทุกคน ภาษีผมก็ต้องเสีย นะเกิดผมไม่มีเงินสักบาทผมจะทำยังไงไปหาอย่างอื่นก็ได้ เอาคนที่เก็บค่ารถอยู่เนี่ยไปทำอย่างอื่น นะวันละสองร้อยสามร้อยก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก ผมอยากเห็นรถเมล์สายเหลืองๆที่โปเลทั้งอยู่เนี่ยเทศบาลซื้อกิจการ มาบริการประชาชนฟรีติดแอร์เลย เด็กนักเรียนขี่ฟรี คนในเทศบาลใช้ฟรี ผมอยากเห็นทุ่งศรีเมือง ซึ่งบริษัทเอกชนมารับเหมาทำกิจกรรมการค้าและเก็บเงินไป งานทุ่งศรีเมืองแต่ก่อนซึ่งมันเป็นภาพของ ส่วนราชการ แสดงสินค้าเดี๋ยวนี้ มีแต่ลูกโป่ง มีอะไรอีก มีถ้วยชาม มีหมอลำซิ่ง เรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยไม่มีเพราะมันไปสู่ของเรื่องระบบ ของธุรกิจการค้า อยากเห็นแบบว่าอุดรเนี่ย ประทานโทษไม่ใช่อวดอ้างผมเคยไปริโอเดจาเนโรบราซิล ไปดูเรื่องการศึกษาอยู่สิบหกวัน ไปชิลีไปอาร์เจนตินาและปารากวัยอุรุกวัยไป ผมไปเห็นชายหาดเมืองริโอเดจาเนโรเนี่ยเขาเปิดไฟสปอตไลท์ตลอดทั้งคืน มีคนมาเล่นวอลเล่ มีคนนอนชายหาด มีคนมาเล่นฟุตบอลชายหาด มีคนนอนพักผ่อนและมีเทศกิจดูแลความเรียบร้อยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมอยากเห็นทุ่งศรีเมืองเป็นแบบนั้น อยากเห็นไฟสว่าง เพราะคนที่อุดรทำงานบางครั้งมันทำงานตีหนึ่งใช่ไหม เขาไปนอนตอนกลางคืนใช่ไหม เขาจะออกกำลังกายตอนไหนก็ตอนกลางคืนนั่นแหละมีสปอตไลท์ ได้เล่นมีสภาวัฒนธรรมมีสภาที่การถกปัญหาของอุดร อยากเห็นความเป็นเอกลักษณ์ของเมืองอุดร แล้วนี่มีอะไรเป็นเอกลักษณ์บ้างอะ มีลำบวงสรวงใช่ไหม ใช่ไหม เป็นได้ไหม แต่เป็นเพียงกิจกรรมหนึ่ง ผมเห็นร้อยเอ็ดเขาทำเนี่ยก็คือเขาเอาบุญพระเวท บุญพระเวทเทศมหาชาติ เขาเห็นอุบลคืองาน แห่เทียน เห็นสกลนครคืองานปราสาทผึ้ง เห็นหนองคาย บึงกาฬคืออะไร บั้งไฟพญานาค ของอุดรมีสามร้อยซอยเจ็ด อะไรที่เป็นหน้าเป็นตาของอุดรมีไหม ไม่มี ไม่มี อยากฝากทางเทศบาลได้ไปสร้างเอกลักษณ์ของความเป็นเมืองอุดรขึ้นมา ทุกคนพอคิดถึงวันนี้ปุ๊บกิจกรรมตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนั่นคืออุดร นั่นคืออุดร อยากให้สร้างความเป็นเอกลักษณ์เดี๋ยวนี้เรามีผู้นำที่ดีแล้ว เป็นนายกเทศมนตรี อยากเห็น สนามกีฬาที่เราสร้างขึ้นมาด้วยเงินภาษีเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์เข้าไป ใช้ ไม่ใช่แต่คนมีเงินต้องไปเสียค่าเช่าค่าอะไร ต้องใช้บริการชุมชน อยากเห็นตรงนั้น ถ้าความเหลื่อมล้ำมันไม่เกิดเนี่ย ความสามัคคีมันก็จะเกิด อยากเห็นประชาชนได้รับการฟังข่าวสารที่ดี ฟังหลายๆช่อง คนเฮ้ากับฟังผู้ใดมันก็มักผู้นั้นเด้ ซุ่มมาตัวอย่างกับมูผมมันระบักเวียงวรเชษฐ์แน่ บักสุรชินพิมานแม่ชินเซียวกันเรียนหนังสือน้ำกันเนี่ยบักเวียงเรียนน้ำกัน บักในสิทธิ์สินทูไพ่ อาจารย์ขออนุญาตลงมาตรงนั้นนะเพื่อนผมตรงนั้น เรียนร้อยเอเวไลด้วยกัน บักเวียงเนี่ยอยู่บ้านมั่นนี่ เอาเบาๆดีกว่านะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเพราะว่าเพราะว่าท่านเวียงเองไม่ได้อยู่ในที่นี้ด้วยนะครับก็ก็ก็ลำบากนิดนึงครับ
อยากเห็นประชาชนเนี่ยฟังข่าวสารด้วยกันคิดวิเคราะห์ เอาสิ่งดีๆมาเป็นแม่แบบ บ่แม่นว่าเขาตัวในเสือมัดบ่แม่น อยากเป็นการเลือกตั้งที่มันเป็นธรรมกติกาเดียวกันมีความเป็นธรรมอยากได้คนดี เดี๋ยวนี้ใครก็ตามที่มาเลือกตั้งในบางคน ไม่รู้ว่ามาจากไหนเราก็ต้องเลือกนะ ผมไปปักใต้ผมไปเติมน้ำมันรถผมขี่รถทะเบียนอุดรเขาไม่เติมให้ผม เอาอาจารย์จริงๆเขาไม่เติมให้ผมจริงๆผมว่าผมไปงานชมรมคนรักในหลวงเออเอางั้นเติมเขาบอกนะ เอาเขาก็สร้างเมืองอุดรนะ เมื่อกี้เขาไม่สีเสือเด้ ใช่ไหม เอาเหลืองกับแดงมารวมกันแล้วเป็นอะไรสีส้มใช่ไหม อ่าเป็นความรู้รักสามัคคี ดาไลลามะผู้นำทางจิตวิญญาณของทิเบตเนี่ย มีคนถามท่านว่า ถ้าท่านจะเทิดทูนใครยกย่องใครสักคนหนึ่งในโลกนี้ท่านจะ ยกย่องใคร ท่านตอบโดยไม่ต้องคิดเลยว่า มหาราชภูมิพล มหาราชภูมิพลเป็นแม่แบบที่ดีที่สุดในโลก ทรงเหน็ดเหนื่อยเพื่อประชาชนมีใครบ้างที่มีโครงการ สามพัน โครงการ แล้วถ้านำมาใช้ในชีวิตจะมีความสุขที่สุดในโลกเลย แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ได้นำปฏิบัติก็อย่างว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมันก็เหมือนศีลห้านั่นแหละ มันทำยาก มันทำยาก แต่ถ้าทำแล้วมีความสุข อยากเห็นหนึ่งผู้นำที่ดีในเมืองอุดร สองอยากเห็นความเป็นเอกลักษณ์สามอยากเห็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องให้คนอุดรได้รักกัน ได้คนดีมาพัฒนาเมืองอุดรสร้างความเป็นเอกลักษณ์สร้างความเป็นผู้นำที่ดีพวกเราก็ละลายพฤติกรรมเก่าๆทิ้งซะ กลับมาสู่ชีวิตใหม่ มาทิ้งซะเปิดใจคุยกัน เปิดใจคุยกัน มีครูคนหนึ่งไปบรรจุใหม่จบปริญญาตรี พอดีไปอยู่กับผอ.ไปครูใหญ่สมัยเก่าจบนักธรรมเอก ไอ้หนุ่มคนนั้นโอ้ผมไปอยู่ดอก ผมจบปริญญาตรี อยู่กับครูใหญ่นักธรรมเอกบ่ได้ดอกวสันวา ผมสิล่าออกวสัน ครูใหญ่ก็เลยถามว่าพอโตจบอย่างสัน ก็จบป สี่สัน เอาโตเขาอยู่น้ำใดวสัน บอกอย่างแล้วเออพระสันผมบ่ล่าออกดอกวสันนะ เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่นะมันคิด แตกแยก เอาหน้าที่พลเมืองเข้ามาเอาประวัติศาสตร์เข้ามา สร้างชาติแบบมีวินัยเหมือนคนเกาหลี คนเกาหลีเนี่ยอาชีพหลักของเขาก็คือแพทย์กับครู คนเหล่านี้ต้องเก่ง คนเหล่านี้ต้องเก่ง ไม่งั้นสร้างชาติไม่ได้เห็นไหมเรือมันล่มแล้วประธานาธิบดีมันเป็นไง ลาออกใช่ไหม ผมบันเขาลาออกบ่
ครับครับ
ฮะ มีแต่บูหนาเลย เออ
ครับ
ครับขอบคุณแค่นี้แหละครับ
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับ ท่านพงศาสตร์ค่อนข้างจะพูดชัดเจนว่าตั้งแต่นี้ต่อไป เราต้องเอาคุณธรรมนำหน้านะครับแล้วก็น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในกระบวนการจัดการนะครับท่านพูดถึงโรงเรียนว่าต้องเป็นแหล่งในการพัฒนาแต่ผมผมยังติดใจอยู่นะที่โรงเรียนเนี่ยผมเคยถามเด็กโรงเรียนลูกที่ผมเรียนอยู่นะครับตอนนี้ไม่ได้เรียนแล้วล่ะครับก็ไปเรียนที่อื่นแล้วผมถามว่า ลองกลับไปถามเพื่อนๆที่วันไหนในหนึ่งสัปดาห์มีความสุขที่สุด ลูกๆบอกวันศุกร์ฮะ วันศุกร์มีความสุขที่สุดในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยถามว่าทำไมฮะ พรุ่งนี้ไม่ต้องเรียน หยุด นะครับผมก็เลยไปถามคุณครูว่าแล้วคุณครูล่ะครับวันไหนมีความสุขที่สุดคุณครูตอบเหมือนกันครับ วันศุกร์ทำไมครับ พรุ่งนี้ไม่ต้องสอน ถามว่าวันไหนทุกข์ที่สุดนักเรียนตอบ วันจันทร์ทำไมครับ ต้องไปเรียนหนังสืออีกแล้วถามคุณครูเหมือนกันว่าคุณครูวันไหนทุกข์ที่สุดในสัปดาห์ วันจันทร์ทำไมฮะ ต้องไปสอนหนังสือ อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันนะครับความหมายของโรงเรียนคือ ที่ที่สองคนไปอยู่ร่วมกันอีกคนหนึ่งไม่อยากเรียนกับอีกคนหนึ่งไม่อยากสอน แล้วไปทุกข์กันห้าวันแล้วก็สุขอยู่สองวัน วันที่ไม่ต้องเรียนและวันที่ไม่ต้องสอน มันต้องกลับมานั่งคิดกันใหม่แล้วว่าความสุขมันอยู่ตรงไหนนะครับก็ฝากคุณครูด้วยครับอย่าสอนแบบกักกักแล้วเอาไปสอนพิเศษกันนะครับนะครับเลิกเลิกสักที เลิกเลิกสักทีนะใครสอนพิเศษเก็บภาษีมันสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ไปแอบสอนตามซอยให้รถติดอีกเหรอ นะไม่ได้ไม่ได้ต้องจัดการเนี้ยต้องเอาคุณธรรมนำหน้านะครับคุณธรรมคุณธรรมในที่นี้คือคุณธรรมนะไม่ใช่คุณธรรมผมไม่ทำ นะครับ ก็ก็ก็เป็นประเด็นที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับท่านท่านท่านยังพูดเหมือนเดิมครับว่ายังไงเสียก็ต้องน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับท่านมาจาก ท่านท่านพงศารมาจากประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดอุดรธานีผมก็ฝากไว้นิดนึงเวลาผมไปดูหนังทีไรเนี่ยนะตอนก่อนหนังจะฉายทีไรเนี่ยต้องมีเพลง สรรเสริญพระบารมีผมเคยเจอฝรั่งบางคนเข้าไปดูหนังเลยแล้วมันก็นั่งไปห้างไม่ฟังอะไรผมก็เลยต้องสะกิดมัน นะครับสะกิดมันส่วนคนไทยเรานั่งเฉยรอเมื่อไหร่จะจบจะได้ดูหนังส่วนผมเนี่ยลูกสาวผมยืนข้างๆมันบอกผมตัวประหลาดถามทำไม พ่อร้องเพลงดังเกินไปหรือเปล่า คนอื่นก็หันมามองผมก็เลยบอกช่างหัวมัน เพลงเราเพราะสักอย่าง เพราะนั้นผมก็ฝากไว้เวลาท่านไปดูหนังแล้วมีเพลงสรรเสริญพระบารมีอย่าอายครับร้องมันเลยไปกลัวอะไรมัน ใช่ไหมร้องเลยกลัวอะไรมันผิดตรงไหนวะเออนะครับก็ฝากท่านไว้ด้วยกันแล้วกันเพราะว่าอันที่จริงเราถ้าเราถ้าเราทำตามแบบ ที่พ่อสอนสั่งเรามาเนี่ยผมเชื่อครับว่าทางออกประเทศไทยอยู่ทางนั้นน่ะแต่บางครั้ง พระบาทสมเด็จเจ้าหัวอาจจะไม่ได้บอกเราตรงๆนะครับท่านทำให้ดูเลยบางทีก็ฝากไว้ครับท่านพงศาสตร์ได้พยายามอย่างยิ่งที่จะไกล่เกลี่ยท่านก็บอกว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบสี่นี้มีกิจกรรมร่วมกันก็ฝากท่านไว้ด้วยแล้วกันว่าจริงๆแล้วก็มีเรื่องที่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 สนุกสนานที่อะไรเยอะแยะที่ลองรับฟังแล้วก็เอามาใช้ในกระบวนการพัฒนาของอุดรธานีเรานะครับก็ท่านโยงไปกับบางท่านผมก็ขออนุญาตนิดนึงลืมๆมันไป นะครับไอตอนอัดเทปก็ตัดออกบ้างก็ได้ เดี๋ยวจะมีปัญหากับท่านนักการเมืองผมก็ฝากนะนักการเมืองนี่เป็น ภาษาฝรั่งนะครับเขาเรียกว่า ของประทานมาจากพระเจ้า มีเรื่องตลกตลกอยู่เรื่องหนึ่งเห็นท่านพงศาสตร์เล่า พระเจ้าสร้างโลกครับหมุนโลกไปเรื่อยเลยไปเจออเมริกา สร้างอเมริกาปั๊บก็เอาเรื่องการพัฒนาเอาเรื่องอะไรโยนใส่ไว้ในกระเป๋าของพระเจ้าไว้ที่อเมริกาเยอะแยะแล้วอเมริกาก็พัฒนาหันมาดูทีเฮ้ยขืนให้มันไปเยอะนี่เดี๋ยวมันครองโลกพระเจ้าก็เลยหยิบในถุงเอาทอร์นาโดให้มันไปอันหนึ่งด้วย เผื่อไว้ว่าเดี๋ยวมันพัฒนาเกินไปก็ให้ทอร์นาโดเป็น หมุนโลกมามาเจอญี่ปุ่นก็ทำแผ่นดินตกไว้กลางน้ำมั่งญี่ปุ่นก็แย่เลยแต่ให้คนไปอีกงั้นคนญี่ปุ่นก็ขยันขันแข็งหันไปดูทีญี่ปุ่นจะพัฒนายาวไปครับ พระเจ้าก็เลยฟักสึนามิเอาไป หยิบมาหมุนหมุนมาปั๊บประเทศอื่นก็ได้หมดแล้วมาเจอประเทศไทยครับ ชิบหายแล้วเว้ย พระเจ้าสะดุดหกล้มของดีๆในถุงหกมาอยู่ประเทศไทยหมดเลยครับทั้งอาหารทั้งอะไรหกมาจากประเทศไทย ท่านก็กลัวว่าประเทศไทยจะพัฒนา ยาวไกลไปหน่อยท่านก็เลยหยิบในถุงหยิบนักการเมืองมาให้เราเพื่อป้องกันการพัฒนา เรื่องตลกล้อเล่นนะครับที่เขาเล่ากันฝรั่งเล่า ครับผมครับในช่วงต่อไปผมขออนุญาตนี้ท่านดรดนุชตามเทิดทิพย์ครับท่านเป็นอดีตผู้ประสานงานกลุ่มพันธมิตรนะครับท่านมีประเด็นอะไรแต่ผมขอฝากไว้นี่นะครับห้ามไปต่อว่ากลุ่มพันธมิตรนะห้ามไปต่อว่ากลุ่มอื่นนะครับ นะครับเราจะเดินหน้าไปยังไงท่านนั่นเองนะครับต้องขออนุญาตครับเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับถ้าเกิดเรียงตามตำแหน่งเดี๋ยวจะเกินเวลาผมเพราะผมมีเรื่องเยอะมากเลยนะครับผมจะพยายามจับเวลาเด้อ นะครับ ตอนนี้เหลือเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาทีแล้วครับ ผม วันนี้ผมกับพรเทพดูจะเด็กสุดเลย นะครับผมต้องขอนับถือน้ำใจพวกท่านในการที่ท่านเสียสละเนาะถ้าเกิดเป็นผมผมคงไม่มานั่งเป็นผู้นำชุมชน ผมคงอยู่ที่โรงเรียนของผมมีความสุข แล้วก็ผมคงไม่มาทำงานชุมชนปวดหัวนะครับ ผมกับพรเทพก็คงจะขึ้นเครื่องขอขึ้นเครื่องบินพรเทพไปเที่ยวอุดรทั่วเมืองนะครับ เอาไว้ขับคล่องๆก่อนก็แล้วกัน นะครับคราวนี้ต่อมา ท่านคงอยากฟังความคิดเห็นเพราะว่าชื่อผมเนี่ยมันมีตำแหน่งว่าเป็นอดีตผู้ประสานงานกลุ่มพันธมิตรนะครับหรือที่พวก หลายๆท่านเรียกว่ากลุ่มเสื้อเหลืองเนาะ แล้วก็ผมก็เข้าใจ และผมก็เห็นด้วยกับเฮียสมศักดิ์ แล้วก็ท่านอาจารย์พงศาสตร์ที่ว่า เราจะปรองดองหรือเราจะสามัคคีโดยที่ ไม่รู้เรื่องรู้จักเหตุไม่ได้ แต่ผมก็เข้าใจในทีมงานที่จัด สมมุติว่าผมโดนตีหัวแตก ผมคงไม่หาคน ที่มาตีผมหรอก ผมจะไปหาหมอก่อน เย็บผมก่อน นะครับแล้วค่อยว่ากัน เราอยู่ใน process เราอยู่ในขั้นตอนตอนนี้ นะครับประเทศหรือสังคมเรา บอบช้ำ เสียเลือดสมมุติ นะครับ คุณหมอก็คงจะ ที่จะดูแลประเทศดูแลสังคมนี้ ซึ่งตอนนี้คุณหมอก็เปลี่ยนมือไปเป็นคสช.คุณหมอก็บอกว่า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปดู ว่าใครทำให้ประเทศบอบช้ำแต่ตอนนี้ประเทศเสียเลือดประเทศกำลังป่วย ประเทศกำลังไม่สบาย เรารักษาอาการก่อน เรารักษาตามอาการ นะครับ ความดันลดทำให้ความดันปกติเสียเลือดเติมเลือดนะครับเสียความสุขเติมความสุข นะครับนี่คือสิ่งที่เรากำลังทำในวันนี้ ไม่ได้ปฏิเสธ หลักคิดของ พระพุทธเจ้าที่เรานับถือ อริยสัจสี่ยังเป็นสิ่งสำคัญ แต่ถึงเวลานี้ก็คือประเทศเรากำลังป่วย เรารักษาตรงนี้ก่อนนะครับ เรื่องความแตกแยก เราไม่ใช่คู่กรณี แดงกับเหลืองไม่ใช่คู่กรณี ผมไปกินโจ๊กกับคุณขวัญชัยผมก็ไปกินได้ นะครับ แต่ตอนที่เราไปนั่งทานเนี่ย เราก็บอกว่า ในกลุ่มเราเราพร้อมที่จะทำงานร่วมกับทุกกลุ่ม ที่ เห็นด้วยกับประชาธิปไตยที่มี พระมหากษัตริย์เป็นประมุข และ ขอเวลาปฏิรูปก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง ขอแค่นี้ จะปฏิรูปเรื่องอะไรค่อยว่ากัน แต่จุดแรกที่จะนั่งโต๊ะกินข้าวกันละกับเราหรือตั้งกินข้าวกันด้วยกันเนี่ยก็คือท่านเห็นด้วยไหมที่จะเป็นประชาธิปไตย ที่มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุข ถ้าเห็นด้วย ซึ่งคุณขวัญชัยก็เห็นด้วย เราก็นั่งกินกัน ไม่มีอะไร ใครจะว่ายังไงก็ตามจะเป็นภาพหรือเป็นอะไรก็ตามแต่แรงกระเพื่อม ที่เรา ทานโจ๊กกันวันศุกร์ วันนั้น สองวันหลังจากนั้นวันจันทร์ สถานทูตอเมริกาโทรหาผม ว่าอุดรธานี ปรองดองสามัคคีกันเรียบร้อยดีไหม ผมก็บอกว่า ตอนนั้นผมก็สวมหมวก ประชาสัมพันธ์ อุดรธานีขึ้นมาทันที ผมก็บอกว่า ก็ถ้าเกิดไม่เห็นด้วยแตกแยกผมจะไปนั่งกินกับเขาไหมล่ะ พวกเราอ่ะผมบอกคุณแล้วว่าประเทศไทย มีบริบทมีเอกลักษณ์ ไม่เหมือนกับประเทศอื่น อุดรธานีผมเนี่ยผมเคย ทูตออสเตรเลียเคยมาขอคุยกับผม เลขาทูตอเมริกาก็เคยมาคุยกับผม เขาก็ถามหาพอผมเดินเข้ามาเขาก็บอกว่าไหนบอดี้การ์ดอยู่ไหน หน่วยรักษาความปลอดภัยอยู่ไหนผมบอกผมไม่มีหรอก นะครับ อุดรธานีไม่ได้แตกแยกแบ่งแยกขนาดนั้นพวกคุณสร้างภาพให้อุดรธานีแตกแยก ไม่ว่าใครจะพูดยังไง อุดรธานีเนี่ยผมบอกว่า ผมอ่ะ ถ้าเกิดคุณจะบอกว่าผมเป็นเสื้อเหลือง ผมยังไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเจ้าของเป็นเสื้อแดง ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นเสื้อแดงยังไปกิน ส้มตำของ แม่ค้าที่ตำอร่อยแต่เป็นเสื้อเหลือง เราไม่ได้เกลียดเราไม่ได้แบ่งเราไม่ได้แยกขนาดนั้นนะครับ และเราไม่ใช่คู่กรณีกัน อุดรธานีอาจจะมีความทุกข์ แต่ไม่ใช่ความทุกข์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะ ประเด็นแค่การแตกแยกเท่านั้นเรามีความทุกข์เยอะแยะอย่างที่ พี่สมศักดิ์พูด นะครับ ความทุกข์ในความไม่พอความทุกข์ในความที่เราเลียนแบบคนอื่นความทุกข์ในการที่เราเปรียบเทียบกับคนอื่น เรามีพระอาจารย์ ที่ ในทั้งประเทศนับถือ พระอาจารย์หลวงตามหาบัว เกจิอาจารย์ตั้งเยอะแยะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำคือเราทำบูชาท่านแต่ไม่ได้ทำตามคำสอนของท่าน เรามีในหลวง ที่ทรงทศพิธราชธรรม แต่เราก็บูชาท่านแต่เราไม่ทำตามท่าน ท่านบอกให้เราพอเราก็ไม่พอ นี่คือความทุกข์พื้นฐานมากกว่าครับ ไม่ต้องไปสนใจเสื้อเหลืองเสื้อแดงครับ ไม่ต้องไปสนใจว่าคนนู้นทำไม่ดีคนนู้นทำไม่ดีอันนั้นคนนั้นคนนั้นทำไม่ดีอย่างนี้ดูนะดูการเมืองครับ อย่าดูเป็นละคร ไม่มีพระเอกไม่มีผู้ร้ายไม่มีใครดีหมดไม่มีใครเสียหมด นะครับ ท่านดูนายกตุ๋มท่านมองนายกตุ๋มก็ได้